แกรกแกรก ย่า โอเค มากันแล้วเรามาอยู่ในเกม Escape Simulator แล้วก็
Escape Simulator
เรามาอยู่ในอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่อียิปต์แล้วเราเป็นยานอวกาศที่
ออกไปจากที่นี่เหมือนเดิม
ที่ออกไปจากเออเหมือนยานอวกาศที่เกิด error นี่อะไร
อุ้ย
ไขควง ไขควงนี้มันเอาไว้นี่ เปิดนะเราแก้ระบบไฟที่กำลัง error
อ๋อ
เดี๋ยวเวลาหมดหมดเวลาออกซิเจนหมดนะ ตายนะ
เอ้ยมันต้องมีไอ้กระดงกระดาษอะไรก่อนนี่ emergency activate เนี่ยเราไม่มีแรงโน้มถ่วง
อ๋อ นี่คือ lost ตอนนี้ lost gravity เป็น F subsystem need to power
แล้วก็ A B C ต้อง connect ด้วย
อ่า มันน่าจะเป็นไอ้ตรงนี้นะ ไอ้ที่เราดูอยู่ A B C เหรอ ต้องให้ A B C มันเชื่อมกัน
เออ A B C F
นี่ไง
ต้องเป็น F นี่ lost gravity เป็น F
อ๋อ B มีตรงนี้ นี่ไง
เอออ่ะเขียวไป
Gravity กลับมา เฮ้ย Gravity กลับมาแล้ว แก้วนงแก้วน้ำแตกเละเทะไปหมด
แตก แตกอะไรวะเนี่ยไขควงที่หน้าตาเหมือนโทเค็น
อ่า อาจจะเอาไว้เป็นกุญแจตรงนี้หรือเปล่า กรอบรูปน้องหมา
เฮ้ยน้องหมา
โอดิน
หลายอิริยาบถ
เออ จำได้ว่าไอ้ตัวนี้ต้องใส่ถ่าน
อันนี้ไง Hello กัปตัน Security Check เช็คกับอะไร มอนิเตอร์เนี่ย
นี่อะไร ให้กดปุ่มตามเหรอ
มีโอดินมีน้องหมาอ๋อแล้วก็มีมันจะมีของเล่นนี่ไงอีของเล่นเอ่ออันเนี้ยอันเนี้ยเบอร์เจ็ดของเล่นจรวดเนี่ยเป็นเบอร์เจ็ดใช่ป่ะก็อันหนึ่งละแล้วก็มีถ้วยรางวัลรูปดาวนี่
อ่าฮะ อุ๊ย
รูปดาว
ตกถังขยะ
อุ้ยถูกด้วย
อะไรวะ เมื่อกี้อะไรวะ งง
ตะกี้ตะกี้กดนี่แบบจรวดมันเป็นเบอร์เจ็ดไงแล้วก็มีหมาชื่อโอดินเป็นเป็นรหัสผ่านแล้วก็มีถ้วยรางวัลรูปดาวนี้ที่มีปีก
อืม
อันนี้อะไรอ่ะกดอะไรวะนี่อะไรอ่ะ
เสียงมันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก อ๋อ มันคือม่าน อันตรงนี้คือปิดม่าน
อ๋อเหรออุ้ยมีโทเค็นเออตะกี้นี่มีแบตเตอรี่แบบที่มีกรอบด้วยเนี่ยมีแบบกรอบใส่แบบว่าสกาสติกเกอร์
อืม
ยังไงสิอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้บอกประตูคูณห้า
ให้กดห้าทีเหรออ้าวกด <laughs> เออว่ะกดให้กดประตูห้าที
อะไรเหรอ เฮ้ยเอามาจากไหนวะ
แล้วก็ emergency
เหตุผลคืออะไรวะ
protocol นี่ไงรูปตะเกีย
ใช่แต่ว่ามันไม่มันคือมันเป็นหินไงคือมันควรจะรู้ด้วยตัวเอง
รูปที่เธออยู่ เออ ว้าแต่ว่ามีแบตเตอรี่มาแล้วหนึ่งอันอะอ๋อหรือเราเอาแบตจากน้องมาใส่ได้วะเราไม่ต้องใส่ให้น้องหรอกเพราะน้องอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์
อ๋อมันอยู่ตรงนี้ใช่ก็ถอดแบตน้องออกมา
อุ๊ยอ่ะ
นี่ไงเรียบร้อยจบเกม
แค่นี้นะ
แค่นี้เลย
อะไรเนี่ยเพิ่งมาเห็นนี่ไงวิธีการเปิดประตูต้องกดดอไอคอนห้าครั้งปะโถ
อืมเล่นเออโง่เลย
เออเพิ่งมาเห็นเอาตอนนี้อะไรกันเนี่ยออกมาจากห้องตะกี้นะ
เอออันนี้แบบ Among Us จัด
เฮ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้
โอ้เป็นถังออกซิเจนกับอะไรครับเนี่ยเป็นสุญญากาศ
ชาร์จ ไหนดูดินี่อะไร Metal Synthesizer Instruction
Tunnel Removal Tool
Using object you can configure
อันนี้ อะไรเนี่ย Thruster แปลว่าอะไรวะ
Truster สะกดยังไงวะ
อันนี้คืออะไรอะ
อะไรหรออันไหนเอ่ย
Connector pin
เอ๋อ๋อนั่นเหรอเอาไว้ connect เอาไว้ซ่อมไอ้นี่ปะเนี่ยอันนี้นะ
ไหนเหรอ
อันนี้นะมันเป็นท่อเชื่อมปะ
อ่าอุ๊ยมันช็อตมันบอกมันช็อตใส่เนี่ยด้วย
อ้าว เอาเหรอ
ใส่ไม่ได้ใส่ใส่ท่ออื่นก่อนแล้วกันอันนี้เอาไว้เปิดท่อ
ต้อง ท่ออันนี้ปิดไฟแล้ว
เหยียบอยู่
งั้นแปลว่าซ่อมได้
อ๋ออ๋อมีตรงนี้อีกต้องใส่
ใช่ไหม อ่ะแล้วถ้าเราเปิดนี้นี่อะไรเอ่ย
โอ้เย่อะ ยกมันทุกท่อแหละ
โทเค็นน้อยกว่าหรือเท่ากับสอง
โอ้นี่ไงช็อตอีกหนึ่งแต่เหมือนแบบเราเรามีครบแล้วอะไม่ใช่มีครบเราหมดแล้วอะ
อืม
มันสามารถถอดได้ไหมเอ่ย เฮ้ยมันสามารถถอดได้ลองไปเปิดไฟดิ
เปิดอีกรอบนะ
อืม
เปิดแหละ
อ๋ออันนี้มันไม่ช็อตนะ ปิดซิปิด
อ่ะ ปิดปิด อ่ะเปิดอีก
เออเปิด
อ่ะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นมีอะไรขึ้นมา เราทำแบบมั่วๆเฮ้ยมีการ์ดด้วย insert key
แต่มันต้องมีรหัสสึ
ต้องมีรหัสสื่อ
ใช่
เฮียมีแต่ของหักของพัง
บอกว่า metal rod metal rod
อ๋ออันนี้ปิดแก๊ส
insert metal recipulator screen
เนี่ยแผ่นป้ายนี้มันมีประโยชน์อะไร อันนี้มันบอกว่า
เออว่ะเรา
ชูสเตอร์ อันนั้นบอกว่าอะไร
มีโคน แล้วข้างหลังมันเขียนเป็นแบบสัญลักษณ์โทเค็นน้อยกว่าเท่ากับสองด้วย
ข้างหลังเหรอมีด้วยเหรอไหนดูดิโอ้
นี่ ของเธอมีไหม
ไม่มีอะไรเลย ไหนเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองกดตามแผ่นป้ายไปก่อน
ตะเกียเราลองใส่ชิ้นเหล็กเข้าไปเว้ยเรามั่ว <laughs> แบบใส่อะไรไม่รู้ ชิบหายละ ใส่อะไรลงไปวะ
เอา อะไรวะ มันวิ่งยังไงอ่ะ
เนี่ยมันใส่มันใส่ไอ้นี่เข้าไปได้ด้วยอ่ะไอ้แบบชิ้นเหล็กอ่ะ
อืม
อ๋อมันเป็นแถวปะ
เออมันจะนับตามหนึ่งสองสาม
งั้นแปลว่า
หนึ่ง
งั้นเราต้องใส่ทึบก่อนเอ้ยของเธอเป็นอะไรอ่ะของเธอเป็นสับกันใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ของเราเป็นสลับกันอะ แล้วมันจะทำยังไงวะสลับกันอะ
แต่ถ้าใส่เป็นสองสองสองอ่ะ
มันก็จะซ้ำ อ๋อถ้าอย่างนี้ล่ะ
อ๋อ อุ้ยฉลาด
มันไม่ใช่อย่างนี้สิอันที่เรามีมัน อืม อ่าได้มาแล้ว
อุ้ยได้อะไรอ่ะ
ได้เหมือนอะแดปเตอร์อะไรสักอย่าง หัวไฟ
เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย
อันสองอันนี้อะไร อย่างล้ำอ๋อมาไว้ใส่เครื่องนี้
ใส่อะไรอะ
มันเป็นเหมือนฟิวอะไรสักอย่าง
อ๋อเราได้เป็นอันนี้แทนว่ะ
โอ้ได้อีกอันหนึ่งเหรอ
โคน
ไหนลองเก็บสิ
ได้โดรนโคน
ลองประกอบอ่าเป็นหัวเลเซอร์
เอ็นเค ทำอะไรได้ อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
โอ
อ๋อทำลาย้ของได้
เผาเผา
ประตูทางออก เอ้ยเธอยิงประตูนี้ได้ปะอีประตูดอสองนี่มันคืออะไรเนี่ย มันยิงได้ปะ
ไหนเหรอ
อันเนี้ยอันเนี้ย
ข้างหลังอ่ะอ๋อ
เลย
ต้องหมุนกันหมุนกัน
หมด
ทำมุม
ทำไมกดไม่ได้ เออ
ยิงเลเซอร์ไป เอ
โอเคพอแล้ว
อ
พอแล้ว ปิดปิด เดี๋ยวฉันตาย อุ้ย
เฮ้ยประตูติด
อุ้ย อย่าง เราต้องหา password กับแบบคีย์การ์ดอันนี้ก่อนอะ
เขาบอกว่าให้คีย์การ์ดเสียบช่องนี้ก่อนอ่ะ
อ๋อ
มันบวกกันแหละแต่ยังไง
อ๋อมันบวกเป็นเหมือน ไหนขอลองดิ
มันต้องต้องให้บวกกันเท่ากับเท่าไหร่อะไรยังไง การ์ดน้ำเงินการ์ดแดงมันไม่เหมือนกันปะ
ที่ใส่เข้าไปแล้วก็เป็นอย่างนั้นใช่ป่ะ แต่เหมือนมันพัง ถูกไหม
อ๋อก็ต้องก๊อปก๊อปเบอร์ก๊อปเบอร์สีน้ำเงินให้ได้เป็นสองหนึ่งสองมุม ในเสียบการ์ดแดงสิ
อันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่ง ใช่ป่ะ อันนี้เป็นสอง
อืม เดี๋ยวนะน้ำเงินมันเป็นไงอุ้ย
อุ้ย ชิด
น้ำเงินเป็นอะไรสอง สองขีดขีดหนึ่งสอง อันนี้ทำไงให้เป็นสอง
A few moments later.
เอ้ยนี่ไงการ์ดฟ้าอีกอันหนึ่ง
เอามาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
ที่พื้นตะกี้เจอที่พื้น
อ๋อเราตกหล่นนั่นแหละ นี่ไง
เนี่ย
เอาการ์ดฟ้านี้มาเสียบก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสอง
กับสอง
นี่ก็เป็นสองหนึ่งสอง
ตรงกลางเป็นหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งสองหนึ่งสองสอง สองหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสองสอง เพราะฉะนั้นสองอันนี้ต้องเป็นหนึ่ง สอง
จาก
ก็หนึ่งสองสอง ถูกปะวะ
One eternity later.
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ก็ถูกแล้วนี่ไอ้เหี้ย
นี่ต้องเป็นศูนย์ป่ะต้องเปลี่ยนให้เป็นศูนย์ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันยังเป็น question mark มันเหมือนแบบต้องใส่รหัสเป็นแบบ
อ๋อใช่ใช่ลืม นี่ไงถูกละไอ้ห่า ว่าจะถูกไอ้เวนไอ้ส้นตีน
ฮ่าฮ่า ฮ่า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 
เอากูออกไป
เฮ้ย
ไอ้ขลำหมา
เออ เขา
<laughs> อยู่นานกี่นาทีเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้ห่า
อยู่เกินสิบห้านาที
เมา